สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง SIN football กันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 16 เดือนพฤศจิกายน 2568 วันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงฟีฟ่าเดย์กันอีกเช่นเคย แล้วเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วย เมื่อวานจึงมีบอลเยอะแยะมากมายหลายคู่หลายรายการกันเลยทีเดียว ว่าแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่า เราไปดูผลฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนยุโรปกันก่อน ทีมชาติคาซัคสถานเสมอกับทีมชาติเบลเยียม 1-1 ทีมชาติตุรกีชนะทีมชาติบัลแกเรีย 2-0 ทีมชาติไซปรัสแพ้ทีมชาติออสเตรีย 0-2 ทีมชาติลิทัวเนียแพ้ทีมชาติเวลส์ 0-1 ทีมชาติจอร์เจียแพ้ทีมชาติสเปน 0-4 ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ชนะทีมชาติสวีเดน 4-1 ทีมชาติกรีซชนะทีมชาติสกอตแลนด์ 3-2 ทีมชาติเดนมาร์กเสมอกับทีมชาติเบลารุส 2-2 ทีมชาติสโลเวเนียแพ้ทีมชาติโคโซโว 0-2 ทีมชาติบอสเนียแอนด์เซอร์โกวีนาชนะทีมชาติโรมาเนีย 3-1 คราวนี้เราไปดูผลบอลอุ่นเครื่องทีมชาติกัน ทีมชาติกินีชนะทีมชาติไลบีเรีย 2-0 ทีมชาติแอฟริกาใต้ชนะทีมชาติแซมเบีย 3-1 ทีมชาติบุรุนดีแพ้ทีมชาติบุรุนดีชุด B 3-4 ทีมชาติเลโซโทเสมอกับทีมชาติมาลาวี 0-0 ทีมชาติรัสเซียแพ้ทีมชาติชิลี 0-2 ทีมชาติบราซิลชนะทีมชาติเซเนกัล 2-0 ทีมชาติลิเบียชนะทีมชาติมอริเตเนีย 1-0 ทีมชาติอูกันดาชนะทีมชาติชาด 2-1 ทีมแคว้นบาสชนะทีมชาติปาเลสไตน์ 3-0 ทีมชาติบาบาโดสแพ้ทีมชาติอารูบา 0-3 ทีมชาติโดมินิกาแพ้ทีมชาติเซนต์มาเตน 2-3 จริงๆ แล้วยังมีการอุ่นเครื่องที่ลงเล่นอีกหลายคู่ แต่คู่เหล่านั้นลงเล่นตอนเช้า ผมจึงขอตัดไว้แค่นี้ เดี๋ยวทำคลิปไม่ทัน เมื่อวานนี้นอกจากบอลทีมชาติแล้วยังมีลีกวันและลีกทูอังกฤษลงเล่นด้วย เราไปดูผลบอลลีกวันกันก่อน ทีมเลตันโอเรียนชนะทีมเอ็กเซเตอร์ 2-1 ทีมลูตันทาวน์เสมอกับทีมลอตเตอร์แฮม 0-0 ทีมลิงคอนชนะทีมดอนคาสเตอร์ 2-1 ทีมพอร์ตเวลเสมอกับทีมไวคอม 0-0 ทีมเบอร์ตันอัลเบียนชนะทีมแบล็กพูล 1-0 ข้ามไปดูผลบอลลีกทูกัน ทีมบรอมลีย์ชนะทีมบาโร 2-1 ทีมฟลิตวูดทาวน์เสมอกับทีมสวินดอน 1-1 ทีมน็อตเคาน์ตี้เสมอกับทีมฮาร์ดโรเกตทาวน์ 1-1 ทีมชรูเบอรี่ชนะทีมนิวพอร์ตเคาน์ตี้ 1-0 ทีมแทรนเมียโรเวอร์ชนะทีมเชทแนม 3-2 ทีมวอลเซลแพ้ทีมโคเชสเตอร์ 0-2 ทีมโอแฮมเสมอกับทีมครูอเล็กซานดรา 0-0 ทีมกริมสบี้แพ้ทีมเชสเตอร์ฟิลด์ 0-1 ทีมมิลตันคีนชนะทีมซาวฟอร์ดซิตี้2ประตูต่อ0ทีมแคมบริดจ์เสมอกับทีมบาร์เน็ต0ประตูต่อ0ทีมแอคคริงตันชนะทีมบริสตอลโรเวอร์3ประตูต่อ1ทีมจิลลิงแฮมเสมอกับทีมครอสลีย์ทาวน์2ประตูต่อ2และทั้งหมดนี่คือคลิปในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ